เพราะอะไร ยางพาราในภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับภาคเหนือจึงเป็นยางหน้าตายมากกว่าภาคใต้กับภาคตะวันออกครับ ข้อที่1ครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับภาคเหนือครับ บางปีฝนแล้งครับ น้ำไม่เพียงพอต่อความต้องการของต้นยางพารานะครับ จึงทำให้เป็นโรคเปลือกแห้งเปลือกแตกเป็นยางหน้าตายอย่างที่1ครับ2ครับ ภาคเหนือกับภาคอีสานครับ วันกรีดมีมากกว่าภาคใต้กับภาค ตะวันออกครับ เพราะภาคใต้กับภาคตะวันออกฝนเยอะไม่ค่อยได้กรีดครับ บางเดือนเดือนหนึ่งได้กรีด2มีด3มีดก็มีครับ แต่ภาคอีสานครับ ได้กรีดเยอะนะครับ บางทีเดือนหนึ่งนะครับ ฝนตกแค่ 2-3 วันนะครับกรีดเยอะนะครับ จึงทำให้ ต้นยางเป็นยางหน้าตายมากกว่า นะครับ และอย่างที่3ครับ คือ คนภาคอีสานกับคนภาคเหนือครับ ชอบใช้ยาเร่งน้ำยางครับ เพราะภาคอีสานกับภาคเหนือครับ ส่วนมากนะครับ ขายยางก้อนถ้วย และยางก้อนถ้วยครับ เขาจะไม่ค่อยดู DRC ยางนะครับ ส่วนภาคใต้กับภาคตะวันออกครับ เขาจะขาย ยาง น้ำยางขายยางแผ่นลมควันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เขาจะต้องดู DRC นะครับขายยางแผ่นขาย น้ำยางเขาดู DRC ยางครับ เขาจึงบางสวนเนี่ยไม่รู้จักด้วยซ้ำว่ายาเร่งเป็นยังไงนะครับ แต่ภาคอีสานกับภาคเหนือครับ ชอบใช้ยาเร่งน้ำยาง จึงทำให้เป็นยางหน้าตาย หรือนะครับ ข้อที่ 4 แถมอีก1ข้อครับ ภาคอีสานกับภาคเหนือครับ เปิดกรีดยางเร็วเกินไปนะครับ บางสวนครับ 4 ปีเปิดกรีด บางสวน 5 ปีเปิดกรีด บางสวน 6 ปีครับยางยังไม่ได้อายุเลยครับ เปิดกรีดแล้วนะครับ และกรีดอายุยางยังเล็กและทายาเร่งด้วยนะครับ มันจึงทำให้ยางภาคอีสานกับภาคเหนือเนี่ยนะครับ เป็นยางที่ป่วยและยางที่ เป็นโรคเปลือกแห้งเปลือกแตกเป็นยางหน้าตายเยอะกว่าภาคใต้และภาคตะวันออกครับ